อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตะกี้นะพวกเจ้า นี่ เบิ่งดีๆ ดูดีๆ นี่ ตะกี้ป่านนะ หมู่คนเวียดเขาก็อยู่นี่แหละ thirty-one twenty-one Medina Avenue the left อยู่ทางเทิงกันเลยเห็นบ่ เทิงกันนะ <coughs> ซ้ายมือนะบ่เขาอยู่ What a memory นั่นนะสามหนึ่งสองสาม กับหมู่ เดี๋ยวนี้มันเป็นตำรวจ มันอยู่นี่เหรอตะกี้ What a life we led เนาะ นี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสองสี่หกแปดสิบสิบสอง อยู่ในนี้มีสิบสอง ในแลบบอลเขาอยู่นะเขาก็ไปโรงเรียนอยู่ใกล้ๆนี่ย่างไปนะ เข้าห้องสามหมดเลยเออพวกเจ้า เออ ห้องสี่ห้องสี่ แต่ยังน้อยๆเข้าขนาดสามเดือนแล้วก็ ไปห้องห้าห้องหกห้องเจ็ดไปเลยได้ป่ะ โตนห้อง นี่ย่างไปโรงเรียนนี่ no outlet จะพาจะไป ขี่เข้าไปซื้อๆอยากรู้อยากให้รู้ว่าย่างไปโรงเรียน แต่ละมื้อเนาะแต่ละเช้า โอ้นี่ก็จะ มา ซี วี เอส ลงสร้าง Fire Station ขึ้น อืมโอเค กำลังสิว่าโดนแท้ไฟนี่ นี่เด้ พันร้อยแปดสิบนะ ย่างมาโรงเรียนนะ เข้าเข้าห้องสี่ อ่าโรงเรียน ฮู ฮิวีโรดเนาะ ฮิวีโรด นี่เด้ ทางหน้านี่เด้เห็นบ่ ย่างกันไปเลยนี่โรงเรียนเนาะ อันนี้เห็นบ่ นี่แหละโรงเรียนตะกี้นะ ดูไว้ <coughs> อ่า พา เอฟ ซี มา มาดูเนาะ ว่า ชีวิตการเป็นอยู่แตะคอยตะกี้เป็นจังได เออ เห็นบ่ คือทอดอดีตอยู่ได้ล่ะ คือทอดอดีตอยู่ <laughs> โอ้อันนี้ก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู อีก เอ็กซ์ ทรี